สวัสดีอย่างเป็นทางการต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Monse da Fae อีกแล้วนะคะ ขอเติมปากนิดนึง
Hello. Um.
วันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ มาหน้าโล้นใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่นนะคะ วันนี้เราจะมาถอดเจ้าตัว Quick Weave อันนี้ออกนะคะทุกคน เขายังสวยอยู่นะ เขายังไม่สวยอยู่เขาก็ยังสวยนั่นแหละ เออ เห็นไหมเขาก็ยังแบบยังโอเค แต่ว่ามันเลยรู้สึกว่าคันหัวแล้วก็เลยจะต้องทำการเอาเขาออกนะคะ เพื่อที่จะสระผมนะคะนั่นเอง แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะใส่เขาใหม่อีกครั้งนะคะ เพราะว่าเราก็ยังมีผมเหลืออยู่เยอะ <laughs> นั่นเองนะคะทุกคนดูดูดูเห็นไหม คือเหมือนผมจริงมากอะเธอ จริงๆแล้วเจ้าตัว Quick Weave เนี่ยเขาจะสามารถอยู่กับเราได้ สี่ถึงห้า วันหรือถึงอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่คนนะคะทุกคน ผู้หญิงคนดำนะคะเขาก็จะชอบไว้กันนานๆนั่นเองนะคะทุกคน โดยส่วนตัวแล้วของมารินะมาริก็จะไว้แค่สี่ สามสี่วันก็พอแล้ว นี่ก็เป็นวันจริงๆนี่เข้าวันที่ห้าละ เพราะว่าขี้เกียจเอาออก แต่ว่าตื่นมาแล้วมันคือเขาคันมาก เขาคันมากเพราะว่าเราหนังหัวเรามันแล้วเนาะ มันก็จะมีอาการคันนั่นเองนะคะอ๋ออย่าลืมบอกลิปเมื่อกี้ที่ลองใช้นะคะ ก็คือ Essence ดีมากทุกคนนี่เห็นไหม ดีเยอะ เราจะมาเอาผมออกกันเนี่ย เราจะต้องมีอุปกรณ์ด้วยกันนะคะ ก็คืออุปกรณ์หลักของเรานั่นเองก็คือเจ้าตัวถอดผมนั่นเองนะคะ ก็คืออันนี้เรียกว่า Salon Pro นะคะ thirty second Super Hair Bond Remover นั่นเองนะคะ อันนี้ มารีจะใช้แบรนด์เดียวกันกับเจ้าตัวกาวนะคะทุกคน จริงๆมารีเห็นในช่อง YouTube นะคะ เขาจะใช้เป็นตัว conditioner แล้วก็น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะคะ ในการถอดเอาออก แต่ว่ามารีเนี่ยด้วยความอยากให้เขาแบบว่าติดคงทน แล้วก็แบบอยากให้เขาเนียนมาก ก็เลยติดไปบนผมตัวเองด้วย <laughs> นี่จะให้ดู ข้างในเขาจะเป็นอย่างนี้ เขาก็จะยังอยู่ดีนะทุกคนเห็นไหม เขาก็ยังอยู่ดีนะเห็นปะแน่นด้วยฉันต้องใช้กาวถอดออกแล้วล่ะ ไอตัว remover ถอดออกแล้วล่ะ เพราะว่าใช้น้ำอุ่นกับ conditioner ถอดออกไม่ได้นะคะทุกคน เพราะเขาจะติดผมเราทำให้ผมเราพัง ห้ามดึงออกเด็ดขาดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าจะถอดเราก็จะต้องใช้น้ำอุ่น conditioner หรือว่าใช้เจ้าตัว remover นี้ออกนะคะ ถ้าเขาติดกับผมเรา โอเค หลังจากที่เรามีเจ้าตัว remover แล้วนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างก็คือหวีนั่นเองนะคะ แล้วแต่เลยว่าจะใช้หวีแบบไหน ส่วนตัวมาริอยากจะใช้นี่ดีกว่านะคะ แล้วก็จะมีตัวคลิปนั่นเองนะคะทุกคน คลิปแบ่งผม ก่อนอื่นเลยที่เราจะถอดเนี่ยเราจะต้องมาแบ่งผมก่อนนะคะ ให้ไอ้ส่วนที่เรา leave out นะคะ ก็คือส่วนที่เราไม่ได้ทำการเก็บผมไป แบ่งเขาออกมานะ นี่มาริก็จะให้ดู ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหม จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้เขาจะเป็นตัวแคปที่มะลิใส่เอาไว้นั่นเองนะคะทุกคนเพื่อป้องกันไม่ให้เขาติดกับผมเรา แต่ยังไงก็แล้วเถอะมะลิก็ได้ทำการติดไปกับผมจริงๆแล้วนะคะหลังจากที่เราแบ่งผมแล้วอย่างนี้นะคะ เราจะทำการเอา remover อันนี้นะคะทุกคนเทลงไปบริเวณที่เราต่อนะคะ นี่เทลงไปนะคะแบบนี้ เห็นไหมเห็นไหม มาริจะทำการถอดทีละขั้นนะมีการเย็บเกิดขึ้นด้านในนะคะ ก็ไม่อยากให้ดึงออกทีเดียว บางคนพวกคนดำนะคะ เขาจะชอบแบบว่าใส่น้ำยาลงไปเสร็จปุ๊บเขาก็ดึงออกมาทั้งแผ่นเลยนะ แต่มาริก็จะเอาออกทีละขั้นทีละขั้นเนาะ มาดูกันนะคะว่าเขาจะออกไหม อ่ะอ่ะอ่ะผมจริงฉันดึงผมจริงฉัน ระวังนะคะ ดึงค่อยๆ อย่าดึงแรง เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะอ่านี่นะคะ ออกแล้วหนึ่งออกแล้วหนึ่งแผงนะคะ เราจะเก็บเขาไว้ดีๆนะอย่าเพิ่งพังก่อนเขายังมีค่ากับเราอยู่นะคะทุกคน ใส่ไปอีก ถ้ามันไม่ออกก็ใส่ไปอีกนะคะทุกคน เออออกแล้วอีกหนึ่งแผง เห็นกาวไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องมาเลาะเอากาวออกถ้าเราจะใช้นะคะ เราจะใช้รอบสองก็ต้องมาเลาะเอากาวนี้ออกด้วย ข้างฝั่งนี้บ้างดีกว่า ตึ๊บออกง่ายเหมือนกันนะเนี่ย คิดว่าตอนแรกจะแบบเจ็บตัวเอาออกยาก คิดว่าเจ้าตัวที่เอาออกยากน่าจะเป็นเจ้าตัวแคปมากกว่านะคะทุกคน ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะในการเอาเขาออก ชั้นต่อไปนะคะ ใส่ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆจนเขาจะออกหมด จนกว่าเขาจะออกหมด มันจะพยายามทำวิดีโอทำผมอะไรแบบนี้บ่อยๆ เพื่อนๆจะได้แบบเออ มีอะไรดู มีเทคนิคอะไรใหม่ๆ ไปลองทำนะคะ พอมีเทคนิคอะไรใหม่ๆไปลองทำเงี้ย เราก็มีทรงผมใหม่ๆในการออกไปใช้ชีวิตข้างนอก แต่งตัวสวยๆอะไรอย่างนี้เนาะคนระวังนิดนึงนะคะ อย่าพยายามดึงแรงมาก ดูให้ดีๆก่อนที่จะดึงด้วย เดี๋ยวไปเผลอดึงเอาผมจริงนะคะทุกคน ชั้นต่อไปโอเคชั้นต่อไปนะคะนี่ค่ะจริงๆอะถ้าเกิดว่าอยากให้มันง่ายอะตอนที่เราติดอะเราพยายามเว้นชั้นเว้นชั้นบ้างเลยให้มันเป็นชั้นๆไปนะคะอย่าไปอย่าทำทับกันหลายๆอันนะแบบว่าอุ้ยตรงนี้ไม่พออะตรงนี้เอาตรงนั้นมาแปะอะไรแบบเนี้ย ของมะลิคือมะลิทำแบบนั้นจริง มันมากนะ อันนี้ก็พันกันรุนแรงมาก อุ้ยใจเย็นๆนะอย่าขาด อ๋อใจเย็นนะคะใจเย็น ค่อยๆเดิน อ๋อ โอ้ my goodness รู้สึกฟินมากเลยตอนดึงออกเห็นไหมเขาก็ยังแบบดีอยู่เจ้าตัวผมปลอมวีฟนี่นะคะเราสามารถนำมาทำเป็น ponytail half up half down อ่าเดี๋ยวจะทำให้ดูทีหลังวันหลังเนาะวันหลังเดี๋ยวจะมีทรงผมแบบ half up half down จากเจ้าตัว quick weave นี้ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็เอาเข้าไปสระแล้วก็เอากาวออกแล้วก็บอกว่าแห้ง สามารถนำมาใช้ใหม่ได้นะคะทุกคน มา เริ่มเหรอ เนี่ยอย่างหนึ่งที่ มะลิได้ทำไว้ตอนที่เราต่อนะคะก็คือการ ลงเชลปกป้องผมไว้เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเขาจะ ป้องกันผมเราไว้เนาะเราก็จะไม่โดนดึงผมออกไปนั่นเองนะคะทุกคนถ้าใครอยากรู้นะว่าวิธีการใส่ยังไงไปดูท้ายคลิปก็ได้เดี๋ยวมะลิจะลงแปะไว้วิดีโอสำหรับการใส่ Quick Weave นะคะทุกคน โอ้ มันเวอร์ตอนตอนดึงออกคือมันเวอร์ทุกคนนี่ น้องมาละ หรือบางคนอยากจะเอาเขาไปทำเป็น hairpiece ก็ได้นะคะแต่แนะนำว่าอย่าปล่อยผมจริงออกมาเยอะนะคะเพราะว่าเราจะกลายเป็นโคนหัวโตมากผมเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีแล้วก็เก็บผมจริงเราไว้ด้านในแบบแบบลักษณะอย่างนี้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นพวกคนขาวที่เขาผมผมสวยๆนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้มีพื้นผมสวยเหมือนเราเป็นคนผมหยิกหรือพวกคนดำนะคะเขาก็จะเก็บผมตัวเองซะมากกว่านะคะทุกคนใกล้แล้วเหลือแค่นี้แล้วนะ เร็วไหมการทำ quick weave การทำ weave แบบนี้เนี่ยมันมีมันนานมากแล้วนะแค่ที่เอเชียที่ไทยมันไม่เคยเข้ามาแค่นั้นทุกคนเพราะว่าไม่มีใครเอาเข้ามานะที่เห็นคนแอฟริกันบางคนทำนะคะส่วนใหญ่เขาจะเย็บนะเขาจะไม่ค่อยทำติดกาวแบบนี้แล้วก็ผมเขาจะไม่ได้เป็นแบบเป็นแบบเดียวกันกับที่มะลิทำนะคะส่วนใหญ่ผมเขาจะเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อยากจะให้ดูข้างหลังเกิดประมาณนี้นะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้ โอ้โหชั้นสุดท้ายจริงด้วยทุกคน โล่งเบาหัวมาก ตอนนี้ผมข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ ข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้ เราจะมาทำการเอาอันนี้ออกแคปแคปเหนียวมากอะแล้วก็มีอุปกรณ์เพิ่มเติมเสริมนะคะ เลอะหน่อยนะ เพราะว่ามือเลอะกาวโอเค ก็คือเจ้าตัวขวดสเปรย์ฉีดนะคะมารีจะใส่น้ำน้ำร้อนผสมน้ำเปล่านะคะ ให้เป็นน้ำอุ่น ใส่ลงไป แล้วก็ จะฉีดเข้าไปบริเวณที่เราติดแคปนะคะทุกคน พอเขาเจอแบบน้ำร้อนน้ำอุ่นอย่างเงี้ยเขาก็ออก จำได้ว่ามารีได้เย็บด้วยนะคะ เดี๋ยวจะต้องตัด ถ้าใครอยากเอาออกแรกไม่ต้องเย็บเนาะฉันฉันฉันอยากให้มันแน่น ฉันก็เลยเย็บเอาไว้อืมฉันกลัวว่านางจะหลุดก่อน ฉันก็เลยเย็บเอาไว้นะคะทุกคน ที่ที่ฉันเย็บเอาไว้นี่นะคะ นี่ อันนี้ เย็บเอาไว้ด้วย กันหลุด ถ้าอยากให้แน่นอยากให้อยู่นานก็เย็บไปก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าใส่แป๊บเดียวแล้วก็ออกก็ไม่ต้องเย็บหรอก ว่าตอนเอาออกมันลำบาก อีเจ้าตัวชิวเนี่ยเขาแพ้น้ำนะทุกคน ถ้าเกิดเราฉีดน้ำอุ่นลงไป มันก็จะกลายเป็นน้ำมันนะคะ เหนียวเหนียวเป็นกาวเหนียวเหนียวเนาะ เราก็สามารถเอาเขาออกได้นะ พยายามดึงเบาๆนะทุกคน อย่าให้ผมเราติดออกมานะ ฉันดึงยากมากเพราะว่าฉันมีเล็บ เราสามารถใช้ conditioner ร่วมได้ นี่ conditioner อะไรก็ได้ ใส่ลงไปเลย ออกแล้ว ออกง่ายเลย พอใช้ conditioner แบบหลุดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดอืมแล้วตรงนี้น่าจะเป็นที่มารีเย็บไว้ อืม ตัดได้ออกละ ที่ที่ฉันเย็บเอาไว้เล็บหัก เล็บหลุด แล้วค่อยต่อใหม่ มันมีหลายช่องมากเลยนะคะ ที่ที่ฉันเย็บไป เจิมแล้วค่ะอีตัวต้นเรื่องเห็นไหม เจิมแล้วค่ะอีตัวต้นเรื่อง <laughs> นี่ค่ะอีตัวต้นเรื่อง นี่คือด้ายที่ฉันเย็บเอาไว้นะคะ มันก็เลยติดอย่าหาเย็บนะ ถ้าอยากบอกง่ายๆก็แค่ติดกาวเฉยๆ แล้วก็ใช้ครีมนวดน้ำอุ่นลูบๆเขาก็ออกละ มีอีกอีกตัวต้นเรื่องมีอีกหนึ่ง แกะด้ายออกหมดแล้วนะคะ ต่อมาเราก็มาแกะเปียที่เราถักกันเอาไว้ ผมเราก็จะไม่เสียมากนะคะทุกคน ถ้าเราแปะแค่กาวอย่างที่มะลิทำนะคะ ไม่เป็นไร แต่อย่าเผลอไปเย็บ เพราะว่าเราจะมองไม่เห็นได้ เพราะเราใช้ด้ายสีดำ ถ้าอยากจะเย็บก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ด้ายที่เขาแบบเป็นสีมากกว่านี้ สีแดงอะไรอย่างเงี้ย ให้เห็นเด่นชัดเวลาเราแกะออกเราจะได้เห็นว่าอ๋อนี่คือด้ายนะก็ไม่มีกาวติดผมนะคะทุกคน กาวที่เราใช้เขาจะเป็นกาวที่ถ้าโดนความร้อนหรือตัวถอดกาวเนี่ยเขาก็จะหลุดออกง่ายนะ แล้วเดี๋ยวมารีก็จะต้องไปสระผมนะคะ เดี๋ยวขอแก้เปียวก่อน การทำ Quick Weave ครั้งแรกของมารีหลังจากที่เราศึกษามาค่อนข้างนานนะคะ เพิ่งจะรู้ว่าเออมันทำอย่างนี้นี่เอง ขั้นตอนการทำจริงๆทำมาแล้วเป็นยังไงอะไรแบบไหน เราต้องเรารู้ทักษะในการทำละเบื้องต้นตอนนี้ ครั้งต่อๆไปก็จะค่อนข้างโปรกว่านี้ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ตอนที่เราสระก็จะไม่สามารถถ่ายให้เห็นได้นะคะ เพราะว่าอาจจะต้องโปรนะคะอ่าฮะนี่นะคะ ก็ถอดออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปล้างสระผมกัน เดี๋ยวเจอกันนะคะ และนี่นะคะก็คือหลังจากที่เราเอาผมออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่มีกาวหลงเหลือใดๆผมก็ยังเปียกอยู่มันยังไม่ได้เป่าแห้งนะคะ เดี๋ยวจะไปเซ็ตผม ถ้าอยากรู้ว่าวิธีเซ็ตผมเซ็ตยังไงไปตามดูในวิดีโอที่มะลิลงก่อนหน้านี้เลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆในการถอด Quick Weave ออกจากหนังหัวของเรานั่นเองนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ต่อ Quick Weave แบบที่มะลิได้ต่อแล้วก็อยากรู้วิธีเอาออกนะคะ ก็มาดูคลิปนี้นะคะ ส่วนถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากจะรู้ว่าวิธีการต่อ Quick Weave เนี่ยทำกันยังไง แล้วก็มีผมประเภทไหนบ้างไปดูคลิปก่อนหน้าที่มะลิลงไว้นะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องขอตัวไปทาครีมบำรุงเซ็ตผมแล้วก็เป่าผมให้แห้งแล้วก็ไปนอนแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ จนถึงวินาทีสุดท้ายนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะคะทุกคน วิดีโอถัดไปจะเป็นการทำอะไรฝากเพื่อนๆติดตามในช่อง Monse da Fae ด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะเผื่อวันไหนมะลิลงคลิปก็จะได้เห็นคลิปก่อนใครนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Monster kill.